สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะครับ เพราะเมื่อคืนเราแวะพักกันที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ เมื่อคืนลมแรงครับ เช้าวันนี้ไม่มีทะเลหมอกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อุณหภูมิตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที อุณหภูมิ สิบสอง องศานะครับ กับวิวสวยๆครับ ปราศจากทะเลหมอก แต่ก็สวยอยู่ดีนะครับ เป็นวิวที่สวยงามครับ หนาว โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์ แล้วก็เดินทางกันต่อนี่ก็จะเป็นเต็นท์ลานกางเต็นท์ของไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ตรงที่เป็นล็อกเป็นล็อกตรงนี้ที่มีเชือกกั้นเป็นล็อกเป็นล็อกจะคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนก็คือวิวจะเป็นเปิดแบบนี้เลยนะครับ สามล็อกนี้กับแถบนี้นะฮะ จะได้วิวที่เปิดออกแบบนี้นะครับ ตอนมีทะเลหมอกเขาจะเห็นแบบเต็มๆเลยนะครับ โอเค ส่วนของเราอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ลงบันไดซ้ายมือลงไปตัวนี้นะครับ ที่ไม่มีเชือกกั้นตัวนี้จะคนละหนึ่งร้อยบาทต่อคืนนะครับ โอเคครับ แต่ก็เห็นวิวสวยงามเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเช้านี้ เราจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเต็นท์กลับขอนแก่นกันนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นฝั่งของผู้ชายเป็นที่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ใช้ตักอาบทำน้ำอุ่นเหมือนกันทุกห้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ มีสองฝั่ง ส่วนฝั่งนี้เป็นของคุณผู้หญิงนะครับ เหมือนกันครับ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แนะนำให้อาบตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะ รถเราก็จอดตรงนี้นะครับเมื่อคืนอ่า ไปรษณีย์เขาค้อเลยนะครับ นี่ เจ้าลูกชายของเรา ไป ก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ ร้านก็อยู่ด้านล่างตรงนู้น ชมวิวไปครับ โอ้อากาศตอนนี้ก็สิบ สี่องศานะครับ ตอนนี้ประมาณกี่โมงนะแปดโมงไหมน่าจะแปดโมงนะครับ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง กับอากาศ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ สิบห้าองศา แปดโมงครึ่งนะครับ โอเค อันนี้ห้ามเข้านะอ๋อห้ามรถทุกชนิดเข้า คนเข้าได้ เอ้าตัวนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์อีก อีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นของไปรษณีย์เขาค้อเหมือนกันโหเยอะมาก ตรงนี้ที่ไม่มีล็อกเนี่ย ก็คือคนละร้อย แต่ ถ้าเป็นล็อกแบบเนี้ย ที่เขาเขียนล็อกไว้อะ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่ต่างๆพวกนี้ครับคนละร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับ แต่ตรงนี้วิวสวยนะ แต่ แต่ไม่ไม่สวยเท่าฝั่งนู้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีความเป็นส่วนตัวแถวนี้น่าจะโอเค เต็นท์กระโจมด้วยนะครับ ไป ไปหากาแฟกิน อยากกินไอเนี้ยไอ ต้มเลือดหมูอ่ะ สดร้อนๆเซียงจี ก็มีสนขึ้นนะครับอันนี้ ผมบอกว่าอยู่สูง ไปกันเลยแต่นี้เป็นกาแฟสด ด้านหน้าเราเป็นกาแฟสดนะครับ ก็มาครั้งที่แล้วเราก็กินที่นี่กันแต่เราก็เดี๋ยวเราขอไปกินข้าวก่อนนะครับต้มเลือดหมูเป็นเสี่ยงจี้เหรอครับเป็น
พี่จีไม่มีค่ะ ตอนนี้จะเหลือหมูสับหมูชิ้นแล้วก็ตับจากเลือด
อ๋อ อ๋อ ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละหกสิบบาทค่ะข้าวด้วยถ้าเกิดไม่เอาข้าวก็ห้าสิบบาท
ข้าวด้วยผม ผมเอาชุดหนึ่งครับผม
โอเคครับ
เนี่ยเอาอะไร
หนูเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เส้นอะไรคะ
เส้นบะหมี่ค่ะ
บะหมี่จ้า
เอาอะไรอีกไหม ก็ได้ร้าน กินข้าวเช้าแล้วนะครับ
เอ้ยแสบตา
โอ้แซ่บตา <laughs> นี่เลย ต้มเลือดหมู ร้อน ขนมปังปิ้ง ชุดละยี่สิบบาท กาแฟร้อนโอเคร้อน เลยน้ำซุปสูตรเด็ด ต้มเลือดหมู สดร้อนๆนะ ไปไหนต่อเนี่ย เก็บเต็นท์ไปไหนต่อ
กลับบ้าน
ภูผาม่าน เข้าไป survey <laughs> ออกนอกเส้นทางตลอด ขนมปังปิ้ง มาครับ เดี๋ยว เราเตรียมตัวแล้วก็เดินทาง ต่อนะครับกับขอนแก่น ไม่รู้อาจจะไปแวะที่ ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ไป let's go เฮ้ย นี่ของเล่นไป น่ารัก เป็นไง
ใหญ่มันจะร้อยแปดร้อยแต่ถ้าตัวนี้มันจะครึ่งกิโลห้าสิบ
มะขามแช่อิ่ม
ใช่ ถุงเล็ก
แต่ตัวนี้มีพริกเกลือให้นะคะ
เอาไหน ถุงเล็กไหม
ถุงเล็กก็กินนะ ถุงเล็ก
ถุงเดียว
ใช่ ถุงเล็ก จะลองกิน
ถุงละห้าสิบบาท น่ากินมากเลยนะครับ
เข้ามาดูด้านในได้พี่
ร้านแม่มณีของฝากจากเพชรบูรณ์ นี่คือคุณแม่มณีหรือเปล่าครับ ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs>
ใช่เป็นสติ๊กเกอร์ละ
ครับผม
ร้านเดียวกัน
นู่นคุณแม่มณีอยู่นู่นนะ
ใช่
ดูได้พี่ถ้าข้างบนจะเป็นถุงละร้อยสองถุงร้อยแปดสิบถุงใหญ่นะ
ลองดูดิ
แล้วก็ถุงเล็ก สามถุงร้อยจ้ะตัวนี้เป็นมะขามหวานลองชิมได้นะคะ
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้สองร้อยค่ะพี่ โลหนึ่ง
อ๋อ มะขามหวาน
มันจะเป็นฝักใหญ่จะเป็นฝักตัวนี้เลย เป็นฝักโค้งๆเลย หรือจะเป็นถุงโซ่เป็นกล้วยไส้มะขามก็มีนะคะ
โอ้มีหลายอย่างเลย
ถ้าข้างในจะมีมะม่วงหมีมะขามคลุกน้ำตาลทอฟฟี่ค่ะพี่เข้ามาดูก่อน
สามอย่างร้อยบาท
มันมันเป็นรูปอะไรอะแบบ
ไม่ได้ อันนี้เป็นผงข้าวผัดแต่ว่ามาเป็นแบบนี้ เป็นแบบห่อกระดาษ
อันนี้เป็นกล้วย
แต่ตัวนี้มันเหมือนมะพร้าวกะทิเลย
ชิมก่อนนะ
ตัวนี้จะเป็นสามถุงร้อยแล้วก็มะม่วงหยีตัวนี้จะเป็นบ๊วยเหลือสามถุง
อันคันเล็กสามสิบห้าสามอัน
ถุงเท่าไหร่
ถุงละสามสิบห้าสามอันร้อย
ใกล้แล้วของออกได้แล้ว
สามถุงร้อยเอาดิ
ใช่
ไปฝากคน
เป็นมะขามกวนแช่อิ่มน้ำผึ้งก็มีนะ
ฝากแม่ก็ได้นะ อันนี้ก็สามสิบห้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถุงเล็กจะเป็นสามถุงร้อยทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่อันเล็ก
จะมีแค่ถุงใหญ่ที่เป็นถุงละร้อยมีสองถุงร้อยแปด
เนี่ยเอาค่าๆกันก็ได้ อืม
ได้แล้ว
อืมโอเคสามถุงร้อย เงินพี่อัดอยู่ปะพี่อัดอยู่ปะ
ไหน อัด
อืม
อยู่ สแกน
ร้อยห้าสิบ
<laughs>
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไปไปบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนนุช ลูกยัง
ยสวัสดีครับแม่คุณแม่มณีนะครับขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บบ๊ายบายครั บ โอเค
ของค่ะ
เราได้แล้วนะ อึ๊บกลับ ได้แล้ว ของฝากร้านแม่มณีนะครับเพชรบูรณ์ทางลงมาจาก เขาค้อนะครับได้แล้วของฝาก โอเคครับผมเดินทางกันต่อ โอ้เต็มเอียด
อันนี้อีก
ล่าสุดขออยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหดูประโยชน์การใช้สอยของ เบาะใต้เบาะของเรานะ โอเค เต็มกันจริงๆครับ ไปกันต่อครับผม บ๊ายบายครับผม <laughs> เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ลงแวะได้ถึงร้าน
<laughs> อัธยาศัยดีมาก
ใช่
มันก็มีตลอดสองข้างทางเลยนะครับ และแล้ว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามโลนะครับ กับการเดินทางทริป เหนือของเรานะครับ จังหวัด แพร่ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แล้วกลับมาเส้นไฟเชียงใหม่ แล้วก็จากเชียงใหม่ เราไปนอนที่ เขาค้อ หนึ่งคืนนะครับเพราะว่ามันยาวไปขับกลับไม่ไหว แล้วเวลานี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที เรากำลังจะถึงบ้านของเราแล้วครับ ไม่น่าใช่ สุดยอดจริงๆ และแล้ว เราก็มาถึง โอเค
เดี๋ยว
ลงครับผม
อึ๊บ อึ๊บ
สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงที่พักนะครับ
รถรถที่แฟนชนนปะเนี่ย
ใช่
กับอัน อะไรนะที่สุดชนนต้องคงสมัคร
จอดนี่มั้ง
ของโหที่ หกสามห้าสี่
โอเค สุดยอดจริงๆ
กุญแจห้องอยู่ไหนเนาะ
แจห้องอยู่กับผม โอเคครับ เดี๋ยว เราขึ้นไปที่พัก ขอให้ทุกคน ออกไปใช้ชีวิตกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ